สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .1 ทับห้าทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูป๊อปเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชา วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์กันเนาะ ทีนี้ ก่อนที่จะเรียนนะคะ ปกติคุณครูป๊อปจะมีขนมมาฝากเป็นขนมของสมองนะคะ วันนี้ก็มีมาฝากเช่นเดียวกันนะคะ มีมาฝากเช่นเดียวกัน วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของอวัยวะภายนอกนะคะ ว่าอวัยวะภายนอกนี่มีหน้าที่อะไรบ้างเนาะแต่ก่อนที่เราจะเรียนคุณครูป๊อปมีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นนะคะ อ่าไหนตอนนี้ชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาสองข้างค่ะ นะคะ เราจะมาเล่นเกมชี้อวัยวะ บนหน้าไปด้วยกันนะคะ โอเคไหมอ่าเด็กๆเตรียมมือขึ้นมา อ่าชูนิ้วชี้ขึ้นมาสองข้างแบบนี้นะคะ พร้อมหรือยังฟังดีๆนะอ่าคุณครูป๊อปจะบอกสมมุติว่า ตา หู จมูก ปาก เราก็ต้องชี้ไปตามที่คุณครูป๊อปบอก โอเคไหมคะ อ่า โอเคนะ เริ่มกันเลยนะคะ ตา อ่า ชี้ที่ตาค่ะ ตา หู จมูก ปาก ตา หู จมูก ปาก ปาก หู ตา ปาก หู ตา ตา จมูก หู ตา จมูก หู หู ปาก จมูก หู ปาก จมูก อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ บางคนแรกๆเนี่ยทำได้นะ แต่หลังๆมาเริ่มแบบ ไปมั่วทั้งหน้าแล้วก็มีนะคะ ใครที่ทำได้เก่งมากเลยแสดงว่ามีสมาธิพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันวันนี้แล้วนะคะ โอเคไหมคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะ อ่าโอเคนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยเนาะ แต่ก่อนที่จะเรียนถามก่อนวันนี้เป็นวันอะไรคะ วันนี้เป็นวันอะไรไหนใครตอบได้บ้าง ไหนใครตอบครูป๊อปได้ ให้บวกสองคะแนนเลย วันนี้เป็นวันอะไรคะ ฮะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์ที่เก้าสิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันเริ่มของสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนนะครูป๊อปมองเห็นนะนี่มีกล้องตัวเล็กๆอยู่ มองเห็นทุกคนเลย ใครที่เปิดวิดีโอแล้วหลับก็มองเห็น ใครที่เปิดวิดีโอแล้วตั้งใจทำกิจกรรม ตั้งใจทำงานครูป๊อปก็มองเห็นเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วปรบมือสามครั้งให้ดูหน่อย ปรบมือสามบวกหนึ่งครั้ง ปรบมือห้าครั้ง นะโอเค พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยเนาะเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือเรื่องของหน้าที่ของอวัยวะภายนอก เนาะอวัยวะภายนอกคืออะไร ลืมหรือยัง อวัยวะภายนอกคืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรานี่แหละนะคะ ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะอวัยวะภายนอกมันคืออะไรเนี่ย เด็กๆไปมองหน้าผู้ปกครอง หรือไปมองกระจกก็ได้ แล้วเด็กๆลองดูซิว่าเด็กๆมองเห็นอวัยวะอะไรบ้างนะเริ่มจากส่วนศีรษะของเราเลย เด็กๆจะสามารถมองเห็นอวัยวะอะไรได้บ้างคะ อย่างแรกเลยคืออะไร ตา นะคะ มองเห็นอะไรอีก หู จมูก ปาก ถูกไหมคะอ่ามือ มือ แขน ขา และก็เท้า ถูกไหมคะ อันนี้คืออวัยวะภายนอก นะคะ โอเคไหม แต่วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่นะคะ ว่าอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยเขามีหน้าที่อะไร ตาเนี่ยมีหน้าที่อะไร จมูกมีหน้าที่อะไร หูล่ะ นี่หูมีสองข้างนี่เอาไว้ทำอะไรทำอะไรได้บ้าง โอเคไหมคะ อ่าโอเคแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนแรกคืออะไร หูสวยมากเลย ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะ ไหนอ่านดังๆให้ครูป๊อปได้ยินสิคะ ตอนนี้ครูป๊อปรอฟังอยู่ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่าตออาตานะคะ ไหนลองจับที่ตาของเด็กๆดูสิคะ ใครไม่มีตาบ้าง มีตาไหมคะ อ่านี่ตาของครูป๊อปอยู่ตรงนี้ ตามีกี่ข้างคะ ตามีสองข้างนะคะ หนึ่งคนจะมีตาสองข้างเนาะ ตาใช้ทำอะไรคะ ตา มีหน้าที่อะไร ไหนใครตอบได้บ้าง ตามีหน้าที่อะไรคะ วันนี้ครูป๊อปใส่เสื้อสีขาวนะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจังเลย นะขวด กระป๋องโอวัลตินอันนี้ กล่องโอวัลตินอันนี้สีมีสีแดง สีขาว สีเหลือง แล้วตามีหน้าที่อะไรอะคะ เก่งมากค่ะ ตามีหน้าที่ มองดูสิ่งต่างๆนะคะ มีหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตาบอดล่ะ ตาเราบอดเราจะสามารถมองเห็นอะไรไหมคะ ไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูแลรักษาตาของตัวเองให้ดีๆ อย่าขยี้ตาบ่อยๆ เนาะ อย่าขยี้ตาบ่อยๆ แล้วก็อย่า จ้องโทรศัพท์นาน แต่ทุกวันนี้เรียนออนไลน์คุณครูก็เป็นห่วงสายตาเด็กๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆคะเรียน เรียนสมมุติเรียนของคุณครูป๊อปใช่ไหม สิบเอ็ดโมงถึง เที่ยงอ่าวิดีโอนี้อาจจะไม่ครบหนึ่งชั่วโมงเด็กๆก็พักสายตาไปด้วยโอเคไหมคะ อ่าโอเคนะ อ่าไปต่อค่ะส่วนต่อไปเรียกว่าอะไรเด็กๆมีหรือเปล่าตามภาพเนี้ย ของครูป๊อปมีอยู่นะนี่มีอยู่นะไหนลองจับดูซิถ้าเกิดไม่มี ถ้าเกิดว่าไม่มี ก็เป็นยังไงอ่ะจะได้ยินอะไรไหมคะ อ้าวไม่ได้ยินถ้าใครไม่จับแสดงว่าไม่มีนี่ของครูป๊อปมีคุณครูป๊อปจับอยู่ตอนนี้ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะสิ่งนี้เรียกว่าหูนะคะหูนี่หู หูคนเราหนึ่งคนจะมีอยู่กี่ข้าง หูคนเราหนึ่งคนจะมีอยู่กี่ข้างคะ มีอยู่สองข้างใช่ไหมคะมีอยู่สองข้าง ไหนเด็กๆมีสองข้างเหมือนคุณครูไหมคะนะของคุณครูก็มีสองข้างเหมือนกันนะคะหูมีหน้าที่อะไรคะหู ตอนนี้เด็กๆได้ยินเสียงของคุณครูป๊อปเพราะว่าเด็กๆมีอะไร อ่ามีหูถึงได้ยินเสียงต่างๆถูกไหมคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นหูของคนเรามีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆผ่านไปสองอวัยวะแล้วนะหนึ่งคือตาตาใช้อะไร ตาใช้มองดูสิ่งต่างๆต่อมาคือหู หูใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะไปต่อนะต่อไปส่วนต่อไปตรงนี้ ไหนที่เขาชี้เหมือนในรูปเด็กๆมีไหมคะอ่านี่ของคุณครูป๊อปมีอยู่นะเนี่ย ของเด็กๆมีไหมอ่ะไหนลองชี้ซิถ้ามีถ้าไม่ชี้แสดงว่าไม่มีคุณครูป๊อปก็มองเห็นเด็กคนไหนไม่มีจมูกนะเด็กคนไหนไม่มีจมูก อ่าสิ่งนี้เรียกว่าจมูกนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะจมูกเนาะ หนึ่งคนจะมีจมูกกี่อัน อ่ามีอันเดียวนะคะมีจมูกอันเดียวแต่ว่ามีสอง รูนะคะ จมูกมีหน้าที่อะไรคะไหนใครตอบคุณครูได้บ้างจมูกมีหน้าที่อะไร จมูกมีหน้าที่ในการ ดมกลิ่น และหายใจนั่นเองค่ะเด็กๆคะจมูกมีหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจ ทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะ อันเนี้ยมีกลิ่นอะไรนะเดี๋ยวคุณครูป๊อปหาคุณครูป๊อปเอา ยาดมมาด้วยอยู่นี่นี่นี่สิ่งนี้คือยาดมนะคะ เราสามารถที่จะใช้จมูกเนี่ย ดมดูได้ อืมสดชื่นจังเลยนะคะกลิ่นหอมสดชื่น นะคะเพราะฉะนั้นจมูกก็จะมีหน้าที่ในการดมกลิ่น และก็หายใจนะคะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปในร่างกายโอเคไหม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จมูกมีหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะไปต่อนะ ผ่านไปกี่อวัยวะแล้ว หนึ่งตา สอง สองอะไร สองหู สามจมูกนะคะ ผ่านไปสามอวัยวะแล้วนะอ่ะไปต่ออวัยวะต่อไปค่ะเด็กๆค่ะอวัยวะต่อไปคืออะไรเนาะเดี๋ยวครูป๊อปหาสีสวยๆก่อน อ่ะอวัยวะต่อไปสิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะปอากอปาก สิ่งนี้เรียกว่าปากนั่นเองค่ะ เด็กๆมีปากไหมคะนี่คุณครูป๊อปพูดได้ตอนนี้ก็เพราะว่าคุณครูป๊อปมีปากนะคะ เด็กๆมีปากหรือเปล่าอ่าแล้วในปากมีอะไรบ้างอ่ะ มีฟัน มีลิ้น ถูกไหมคะอ่าช่วยในการบดเคี้ยวอาหารเนาะ เพราะฉะนั้นปากของเราเนี่ยไม่ได้หมายถึงฟันแล้วก็ไม่ได้หมายถึงลิ้นนะ ตอนนี้เอาปากเฉยๆ ปากของเรามีหน้าที่พูดแล้วก็กินอาหารนะคะ พูดและกินอาหาร อ่ะอีกครั้งหนึ่งปากมีหน้าที่อะไรคะ พูดและกินอาหาร เก่งมากค่ะหูปากสีสันสดใสมากเลยค่ะ สีแดงแปรดเลยนะคะเอาไปต่อนะคะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อนะคะ นี่คืออะไรอ่ะ เด็กๆคะนี่คืออะไรคะ สิ่งนี้คืออะไรคะ เรามีไหมคะเนี่ยมีไหมคะ อ่ะเราก็มีเหมือนกัน สิ่งนี้เรียกว่าแขนและมือนะคะ แขน อันนี้คือช่วงแขน อันนี้คือช่วงมือนะคะ มือมีอยู่กี่ข้าง แขนและมือมีอยู่สองข้างนะคะ ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา มือของเราก็จะประกอบไปด้วยนิ้วมือห้านิ้ว นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ มีอยู่ห้านิ้ว มีอยู่สองข้าง รวมกันก็เลยเป็นสิบนิ้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้แขนแล้วก็มือของเราเนี่ย มันมีหน้าที่อะไรเนาะไหนใครตอบได้บ้าง ไอ้แขนและไอ้เจ้ามือเนี่ย มันมีหน้าที่อะไรคะ ติ๊กตอก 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 ไหนใครตอบได้ ให้ห้าคะแนนเลยใครตอบได้ อ่าโอเคนะคะ แขนแล้วก็มือของเรานะคะ มีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของทำให้คุณครูหยิบปากกาหยิบดินสอได้ หยิบสิ่งของที่คุณครูอยากจะหยิบได้แบบนี้นะคะ โอเคไหมอ่าทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆคะแขนแขนของคนเรามีอยู่สองข้าง มือก็มีอยู่สองข้างเช่นเดียวกันนะคะ คือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา มือของเราก็จะประกอบไปด้วยนิ้วมือ ข้างหนึ่งก็จะมีห้านิ้วนะคะสองข้างรวมกันก็เลยมีสิบนิ้วนั่นเองโอเคไหมคะ นะมือของเราก็จะมีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆทำให้เราสามารถที่จะหยิบสิ่งของที่เราอยากจะหยิบจะจับได้สะดวกโอเคไหม อ่าโอเคนะคะ เนาะ ไปต่อค่ะอย่างสุดท้ายของวันนี้แล้วอวัยวะสุดท้ายของวันนี้นะคะคืออะไรไหนใครตอบได้ใครตอบได้ข้อนี้ บวกไปเลย บวกไปเลยสิบคะแนนใครตอบได้ อวัยวะนี้คืออะไรคะ คืออะไรอะสะกดพร้อมกันได้ไหมคะอ่าขออาขา ขออาขาลอแอะและ ทอเอาเทาไม่โทเท้าขาและเท้านั่นเองนะคะเด็กๆมีหรือเปล่าขาและเท้าคุณครูป๊อปมีอยู่นะอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยอยู่ด้านล่างนะคะไม่สามารถที่จะยืนให้เด็กๆดูได้เด็กๆเรามีหรือเปล่าไหนครูป๊อปดูหน่อย ไหนชี้ให้ครูป๊อปดูหน่อยเร็ว มีหรือเปล่าคะ อ่ามีเหมือนกันนะคะมีเหมือนกันขาและเท้าของคนเรามีกี่ข้างคะ หนึ่งคนจะมีอยู่กี่ข้าง เก่งมากค่ะมีอยู่สองข้างนะคะมีอยู่สองข้างคือข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะคะขาและเท้านี่มีไว้ทำอะไรอ่ะ เหมือนมือหรือเหมือนเหมือนมือไหมอะคะเหมือนมือไหม ตรงนี้คือส่วนขานะลูกนี่ช่วงนี้คือส่วนของขา ส่วนช่วงนี้คือส่วนของเท้านะคะโดยเท้าก็จะมีนิ้วเท้าเหมือนมือเลยมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยเหมือนกันเลยนะคะข้างละห้านิ้วนะคะสองข้างก็รวมกันเป็นสิบนิ้วนะคะสิบนิ้วโอเคไหม อ่าโอเคค่ะทีนี้ไอ้เจ้าขาและเท้าเนี่ยเขามีหน้าที่ทำอะไรคะเขามีหน้าที่ทำอะไร เขามีหน้าที่ รับน้ำหนักตัวเรา คือเรายืนนี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเรายืน ไอ้เจ้าขาและเท้าก็จะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวของเรานะคะ ทำให้เรายืนเราเดินเราวิ่งได้ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่มีขาไม่มีเท้าล่ะทำยังไงจะยืนจะวิ่งจะเดินเนี่ยได้ไหมคะ ไม่ได้เด็กๆต้องนั่งรถเข็นนั่งวีลแชร์นะคะเพราะฉะนั้น อวัยวะทุกส่วนสำคัญมาก นะคะสำคัญมากถ้าเกิดว่า โดนตัดหรือมัน เกิดอะไรขึ้นกับอวัยวะเรา ไม่สามารถที่จะเอากลับมาได้นะคะเด็กๆต้องกลายเป็นคนพิการเลยแล้วเราก็จะไม่สามารถใช้ชีวิต ได้สะดวก ถามว่าใช้ชีวิตต่อไปได้ไหมใช้ต่อไปได้ค่ะแต่ก็จะไม่สะดวกอย่างเช่นถ้าเราไม่มีมือครูป๊อปมีมือข้างเดียวอยากจะหยิบอยากจะจับอะไรจับได้ไหมคะจับได้แต่ว่าก็จะไม่สะดวกเหมือนมีสองข้างโอเคไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูแลรักษาอวัยวะของตัวเองไว้ให้ดี เนาะ วันนี้เรียนไปกี่อวัยวะทวนนะทวนทวน หนึ่งคือตาตาใช้มองดูสิ่งต่างๆนะคะสองคือหูหูใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปคืออะไรเนี่ย จมูกนะคะจมูกใช้ดมกลิ่นแล้วก็หายใจเนาะ ต่อไปคือส่วนของปากนะคะปากใช้พูดและกินอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้คือส่วนของมือ แขนและก็มือนะคะ ไปต่อนะคะเด็กๆขาและส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของขาและเท้านั่นเองนะคะหน้าที่ของขาและเท้าก็คือรับน้ำหนักนะรับน้ำหนักตัวเรานะคะรับน้ำหนักตัวเราแล้วก็มีหน้าที่ใช้ในการเดินการยืนแล้วก็การวิ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเท้าไม่มีขาขาขาด เท้าหาย เด็กๆสามารถที่จะยืนจะเดินจะวิ่งปกติได้ไหมคะอ่าไม่ได้อาจจะต้องใส่ขาเทียมเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าที่เป็นเหล็กอ่าเหล็กแต่มีความยืดหยุ่นนะคะเกิดจากที่เขาพัฒนานะคะทำเป็นขาเทียมแต่แน่นอนค่ะ ของ ปลอมก็ไม่สู้ของแท้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเรามีของจริงแน่นอนใช้ดีใช้สะดวกกว่าของปลอมแน่นอนโอเคไหมคะอ่าเด็กๆจำได้หรือเปล่าอวัยวะและหน้าที่ จำได้ไหมคะ อ่าหลายคนบอกจำได้คุณครูป๊อปไม่เชื่อเดี๋ยวจะขอทดสอบก่อนนะคะขอทดสอบก่อนถามมาตอบได้อ่าจะตอบได้จริงไหม น้องครูป๊อปจะถามเด็กๆจะตอบได้จริงไหมโอเคไหมพร้อมหรือยัง เอานิ้วขึ้นมารอนับเลยนะคุณครูให้ข้อละ อ่าให้ข้อละ ให้ข้อละหนึ่งคะแนน ให้ข้อละหนึ่งคะแนนเอานิ้วขึ้นมาเลยใครตอบได้ยกนิ้วขึ้นมารอเลยนะคะจะได้ไม่ลืมเดี๋ยวตอบคำถามเสร็จคุณครูป๊อปจะถามว่าใครได้กี่คะแนนบ้างอ่าคุณครูป๊อปได้ยินอยู่นะเวลาเด็กๆพูดโอเคไหมพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถามว่าอะไรเนี่ยข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวนะคุณครูป๊อปจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆนะข้อที่หนึ่งถามว่า มีหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจคืออะไรอ่ะมีหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คืออะไรคะมีหน้าที่ดมกลิ่นและ หายใจ อ่าเฉลยสิ่งนี้คือ อ่าจมูกนั่นเองนะคะจมูกไหนใครตอบถูกบวกหนึ่งคะแนนไว้เลยชูนิ้วขึ้นมาเลยต่อไปข้อที่สองข้อที่สองถามว่ามีหน้าที่หยิบจับสิ่งของ มีหน้าที่หยิบจับสิ่งของ คืออะไรอ่ะมีหน้าที่หยิบจับสิ่งของ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะคะคือ แขน และ มือนั่นเองค่ะแขนและมือใครตอบถูกเป็นข้อที่สองแล้วชูไว้เลยนะสองนิ้วได้สองคะแนนแล้วต่อไปข้อที่สามข้อที่สามถามว่ามีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆคืออะไรอ่ะ มีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสิ่งนั้นคือ หูนั่นเองค่ะทุกคนค่ะหูนั่นเองนะคะหูมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆไปต่อนะคะใครถูกสามข้อแล้วบ้างหูเก่งจังเลยเนาะเก็บแต้มค่ะเก็บแต้มไปเรื่อยๆเอานิ้วขึ้นมาชูด้วยเดี๋ยวจะได้ไม่ลืมว่าตัวเองตอบถูกไปกี่ข้อแล้ว ต่อไปข้อที่สี่และก็ข้อที่ห้าข้อที่สี่มีภาพมาให้ดู ภาพนี้คืออะไรลูกภาพนี้คือ ขา และ และอะไร และเท้านั่นเองค่ะขาและเท้าขาและเท้ามีหน้าที่อะไรเดี๋ยวคุณครูป๊อปจะเขียนตรงนี้เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ ขาและเท้ามีหน้าที่อะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเก่งมากค่ะมีหน้าที่ รับน้ำหนักตัว รับน้ำหนักตัว ทำอะไรได้อีก ยืนอ่ายืน เดิน แล้วก็วิ่งอ่ายืนเดินวิ่งนะคะ เก่งมากเลยใครที่ตอบได้บวกคะแนนไว้เลยสี่ข้อแล้วใครตอบถูกมาสี่ข้อ ต่อไปข้อที่ห้ามีภาพมาให้ดูอีกแล้วค่ะ ภาพนี้ ภาพนี้คืออะไรไหนบอกคุณครูป๊อปสิคะภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆคะ ภาพนี้คือปากไหนปากเขียนยังไงสะกดให้ครูป๊อปหน่อยเขียนไม่ถูกนะเนี่ย ปอ อากอปากนะคะ ภาพนี้คือปาก ปากมีหน้าที่อะไรคะปาก มีหน้าที่ในการ ทำอะไรล่ะ พูดและอะไรคะ และ กินอาหารนะคะ ปากใช้พูดและกินอาหาร ไหนใครตอบถูกทั้งห้าข้อเลยอ่ะโหเก่งจังเลย ใครได้สี่ข้อแล้วตอนเนี้ย ใครได้สามข้อคะ ใครได้สองข้อ เก่งจังเลยบางคนได้ห้าข้อเลยนะคะ ไปต่อข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคือข้อที่หกนะคะ ที่จะเอามาถามวันนี้ มีภาพมาให้ดูอีกแล้ว ภาพนี้คืออะไรคะ ไหนใครตอบได้ อันนี้ง่ายมากเลย เรียกว่า ตาค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าตา ตามีหน้าที่อะไรคะในตอบดังๆเลยข้อสุดท้ายแล้ว ตามีหน้าที่อะไรคะ ใช้ตาเนี่ยทำอะไร ใช้ทำอะไร ใช้ มองดู สิ่ง ต่างๆ เก่งมากเลยค่ะ ตาใช้มองดูสิ่งต่างๆ เก่งมากเลยไหนใคร เดี๋ยวจะถามค่ะคะแนนแล้วตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวจะถามคะแนนแล้วตอนนี้ ใครได้กี่คะแนน อ่ะพร้อมไหมคะ เดี๋ยวคุณครูป๊อปจะถามคะแนนแล้ว มีอยู่ทั้งหมดหกข้อ ไหนใครตอบถูกทั้งหมดหกข้อเลย ยกมือขึ้น นะคุณครูป๊อปมองเห็นอยู่นะ ใครได้ห้าคะแนน ใครได้สี่คะแนน ใครได้สามคะแนน ใครได้สองคะแนน ใครได้หนึ่งคะแนน อ่าโอเคนะคะ ส่วนมากก็จะได้หกได้ห้านะคะ ได้หกได้ห้าเก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว ปรบเสียงดังๆเลยค่ะลูกขา โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นงานที่คุณครูป๊อปจะให้เด็กๆทำวันนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะมารับใบงานไปแล้วแหละเนาะนะคะ โอเคค่ะ ใบงานวันนี้ที่ครูป๊อปจะให้เด็กๆทำนะคะ เขาให้ทำอะไรไหนอ่าน อ่านคำสั่งพร้อมกันสิคะ ให้ทำอะไรเนาะเนี่ย เดี๋ยวนะ ให้ทำอะไรเนาะ คำสั่งบอกว่า โยงเส้นจับคู่หน้าที่ของอวัยวะกับภาพอวัยวะให้สัมพันธ์กัน ให้เราโยงเส้นค่ะเด็กๆคะเขาให้เราโยงเส้นโดยภาพด้านขวามือของคุณครูนี่นะคะก็จะเป็นภาพของอวัยวะต่างๆเนาะส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความที่บอกหน้าที่นะคะเด็กๆจะต้องโยงภาพให้สัมพันธ์กับ หน้าที่ของอวัยวะนั้นๆโอเคหรือเปล่า ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะใช้ไม้บรรทัดในการขีดจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคุณครูป๊อปจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ อ่าคุณครูป๊อปก็จะดูภาพ ภาพที่หนึ่งภาพนี้คือภาพอะไรคะ อ่าภาพปากปากมีหน้าที่อะไรเนาะจำได้ไหมปากมีหน้าที่พูดและกินอาหารไหนครูป๊อปก็จะไปดูข้อไหนนะที่เป็นพูดและกินอาหาร ข้อหนึ่งบอกว่าปากใช้ฟังเสียงต่างๆถูกไหม อ่าไม่ถูกนะคะปากใช้ยืนเดินและวิ่งไหม ไม่นะคะปากใช้ดมกลิ่นไหม ไม่นะคะปากใช้มองดูสิ่งต่างๆไหม ไม่ ปากใช้หยิบจับสิ่งของใช่ไหม ไม่ใช่ ปากใช้พูดและกินอาหารใช่ไหม อ่าใช่เด็กๆก็โยงขึ้นไปค่ะทุกคนค่ะเด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะจะได้โยงสวยๆคุณครูป๊อปไม่มีไม้บรรทัดนะคะเขียนใน iPad เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็โยงขึ้นไปส่วนข้อที่เหลือคุณครูป๊อปจะให้เด็กๆทำเองนะทำเองโอเคไหม ส่วนในข้อที่สองในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองเขาบอกว่า ถ้านักเรียนต้องการสังเกตลักษณะของพื้นผิวโต๊ะ นักเรียนรู้จักโต๊ะไหมคะ เหมือนโต๊ะเรียนโต๊ะอยู่บ้านนักเรียนก็ได้ค่ะนะคะนักเรียนจะเลือกใช้อวัยวะภายนอกส่วนใดในการสังเกต ถ้านักเรียนต้องการสังเกตพื้นโต๊ะอยากจะดูซิว่าโต๊ะนี่มีสีอะไร พื้นเป็นยังไงนะคะพื้นหยาบไหมมีหนามไหมนะคะมีหนามหรือเปล่ามีเสี้ยนมีหนามไหม นะคะโต๊ะนี่เรียบหรือเปล่าสีอะไรเด็กๆจะต้องใช้อวัยวะภายนอกใดในการสังเกตเด็กๆก็เขียนตอบมาข้างล่างโอเคไหมคะ อ่าโอเคนะ ถ้าเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยนะคะ ถามผู้ปกครองแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ให้ผู้ปกครองทักไลน์ส่วนตัวคุณครูป๊อปมาได้เลย โอเคไหมคะ อ่าโอเคนะ อย่าลืมทำงานครูป๊อปนะ ไหนมาเกี่ยวก้อยกันก่อนใครสัญญาว่าจะทำทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาอวดครูป๊อปก็ได้นะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วส่งไลน์มาอวดครูป๊อปนะคะ โอเคไหมอ่าโอเคนะ วันนี้ขอบใจเด็กๆมากค่ะที่นั่งฟังจนจบ ส่วนใครที่นั่งฟังแล้วหลับเอออันนี้ช่วยไม่ได้นะ คุณครูป๊อปไม่รักนะ ถ้าแบบนั้นน่ะ โอเคไหมคะ อ่าเด็กๆอยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพด้วยหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าได้ออกไปไหนต้องสวมแมสให้เรียบร้อย แต่วันนี้คุณครูป๊อปอยู่คนเดียวนะคะ คุณครูป๊อปก็เลยถอดแมสออกเนาะโอเคไหมคะ พอสอนเสร็จคุณครูป๊อปก็จะใส่กลับไปเหมือนเดิมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเด็กๆไปแล้วนะ จะไปแล้วนะไหนบ๊ายบายกันก่อนเร็ว ยกมือขึ้นบายบายเร็วๆบายบายนะคะบ๊ายบาย